ครับคลิปนี้เราจะมา นำวงจรเดิมนะครับ มาเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมก็คือว่า เมื่อรันโปรแกรมแล้ว กดคีย์บอร์ด เลขหนึ่งนะครับ ให้ LED ตัวนี้สว่าง ซึ่งต่ออยู่ที่ขาสองนะครับ ขาโหนดต่ออยู่ที่ขาสองนะครับ เมื่อกดศูนย์ก็ให้ดับนะครับ เราก็ เข้าไปใช้ประโยชน์จาก ChatGPT นะครับ เราก็เขียนคำสั่งว่า เขียนโปรแกรม MicroPython ควบคุมการทำงาน LED ที่ต่อ กับขาอโนดเข้าขา สอง ของ อี เอส พี สามสิบสอง เมื่อกดหนึ่งที่แป้นพิมพ์ให้ LED ทำงาน และเมื่อกดศูนย์ที่แป้นพิมพ์ให้ LED หยุดทำงาน ทีนี้ ChatGPT จะสร้างโปรแกรมให้เรามา สอง แบบนะครับ เราก็ทดลองทั้งสองแบบนะครับ เอาเราจะทดลองแบบแรกนะครับ เราก็ copy ไว้นะครับ เราก็ เข้ามาที่ Workwi นะครับ มาที่ MicroPython นะครับ มาที่ New นะครับ มาที่ MicroPython on อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เราก็ เอาโปรแกรมมาวางไว้ก่อนก็ได้นะครับ โปรแกรมมาวางไว้ก่อนนะครับ เอา แอล อาร์ มาตัวหนึ่งนะครับ วงจรเดิมนะครับ ต่อที่ ต่อที่ กาวนะครับ LED นะครับ ก็สลับทาง เราจะเอาอโนดมาต่อเข้ากับ ขาสองนะครับ คลิกนะครับ คลิกนะครับ คลิก แล้วก็คลิกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ลอง รันโปรแกรมดูนะครับ ครับ เราก็กดเลขหนึ่งเข้าตรงนี้นะครับ แล้วกด enter นะครับ เห็นว่าสว่างนะครับ กดศูนย์นะครับ ก็จะดับนะครับ กดหนึ่งก็จะสว่างครับ กดศูนย์ก็จะสว่างครับ ดับนะครับ กดหนึ่งก็สว่างนะครับ เราก็ stop save เซฟไม่ได้นะครับ ทำไมเซฟไม่ได้นะครับ เซฟตรงนี้ครับคลิกครับนะครับ แลบสองนะครับ แลบสอง ทดลองการใช้เซรีนะครับ SerialPort นะครับ เป็น Public แล้วก็เซฟนะครับ แล้วเราก็ แชร์นะครับ แชร์นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ก็ไม่ต้องออกนะครับ เราก็คลิกออกไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามามันจะไม่ต้องล็อกอินนะครับ เรียบร้อยนะครับ